เรียบร้อยครับล็อกกี้ชมพูครับติดลมแล้ว เสียมี รถไถเกี่ยวสลิงครับพร้อมดึง เอาไปแล้วไปแล้ว โอ้ โอ้แรงแรงแรง แรงมากแรงมาก ถอยลึกเกินไปครับ เนี่ยถอยลึกเกินไปตรงนี้ มันเป็นคลองน้ำครับดินมันยังไม่อยู่ เอาละไปแล้วรถไถฟรีเลยเมื่อกี้ เสี่ยอ้นครับกำลังใส่ดินอยู่ บรรยากาศวันนี้อากาศร้อนครับ แต่ว่าในรถเนี่ยไม่ร้อนแอร์เย็นฉ่ำเลยดูครับดูจากคนเนี่ยนอนห่มผ้าแล้ว ตอนนี้ วุ้นเส้น เสื้อ 2-3 ชั้นครับ ไม่รู้จะใส่อะไรกันนะกันหนา
ห่วย
มันหนาวขนาดนั้นเลยบอกฮะ
หนาวเหรอเนาะ
หนาวมากไหม
หนาวแฮงอยู่
หนาวแห้ง เสียโอนออกมาแล้ว เรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหม เกือบจะเรียบร้อยครับ จุดนี้คนติดหลายคันแล้ว ฝั่งนี้ครับพี่ตูนครับ หจก.โชคสุวารี ยืนฉี่อยู่ข้างรถครับนูน
จังไรไปไทยไป
พี่ตูน ลูกเขยป่าพด นี่ครับมาแล้วครับ คนละตูนนะครับกับบอดี้สแลม ตูนบอดี้สแลมเนี่ยถนัดร้องเพลงครับ ตูนลูกเขยป่าพดนี่
ขนาด
ถนัดขับหกล้อ <laughs> แล้วก็ติดลมด้วย
ขับรถ ลง
<laughs> วุ้นเส้นเขาเป็น FC เลยใช่ไหม
FC พี่ตูน
FC พี่ตูนนะ ตามต่อครับคลิปหน้าครับ ป๋ามีออกมาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ